ค่ะก็สวัสดีนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะคะในตอนนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับชุดวิชา เก้าศูนย์สามศูนย์ห้า การผลิตสัตว์นะคะในเรื่องที่ สิบสี่ นะคะซึ่งเป็นการผลิตโคนมในตอนที่สองนะคะ ในเรื่องนี้นะคะเราจะพูดถึงการผลิตโคนมที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงโครุ่นและก็โคสาวนะคะการเลี้ยงโครีดนมนะคะแล้วก็โคพักรีดนมนะคะรวมถึงการรีดนมนะคะ ในส่วนแรกนะคะเรามาดูเกี่ยวกับการเลี้ยงโครุ่นแล้วก็โคสาวก่อนนะคะในระยะนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นการจัดการระยะย่อยๆอีกนะคะซึ่งระยะแรกก็จะเป็นการจัดการเลี้ยงโครุ่นนะคะซึ่งจะเป็นโคหลังจากหย่านมแล้วจนมีอายุ แปด เดือนนะคะถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับการจัดการเลี้ยงโคสาวอายุ เก้า เดือนถึง สิบห้า เดือนนะคะแล้วก็การจัดการเลี้ยงโคสาวอายุ สิบห้า เดือนถึงระยะอุ้มท้องระยะแรกนะคะก่อนคลอดนะคะแล้วก็การจัดการแม่โคในระยะคลอดนะคะ ในระยะแรกนี้นะคะในการจัดการโคสาวนะคะจะต้องมีการจัดคอกโคสาวก่อนนะคะโคสาวที่อยู่ในฟาร์มเนี่ยควรจะต้องมีการจัดกลุ่มของโคนะคะที่มีอายุไล่เลี่ยกันนะคะรวมถึงขนาดตัวนะคะขนาดร่างกายนะคะ body condition score แล้วก็น้ำหนักตัวนะคะที่ใกล้เคียงกันเอาไปเลี้ยงไว้กลุ่มเดียวกันนะคะการจัดโคที่มีลักษณะไล่เลี่ยกันอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะจะทำให้การจัดการฟาร์มเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกนะคะเนื่องจากว่าผู้เลี้ยงโคเนี่ยสามารถจัดการอาหารนะคะแล้วก็โภชนะต่างๆของอาหารเนี่ยได้เหมาะสมกับโคแต่ละกลุ่มนะคะแล้วก็จะไม่เกิดการแย่งอาหารกันแล้วก็การต่อสู้กันในฝูงโคนะคะ ทีนี้ในการจัดการด้านอาหารสำหรับโคสาวนะคะก็จะเน้นไปที่การให้อาหารหยาบที่มีคุณภาพดีนะคะโดยให้อาหารหยาบแบบเต็มที่เลยนะคะการให้อาหารหยาบแบบเต็มที่ก็คือการให้โคเนี่ยได้กินอาหารหยาบแบบไม่จำกัดนะคะอาจจะปล่อยโคนะคะให้กินอาหารในแปลงหญ้านะคะหรือว่านำหญ้านะคะมาไว้ที่คอกเลี้ยงนะคะโดยให้มีหญ้าเนี่ย วางอยู่ที่คอกนะคะตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็หากมีการปล่อยแม่โคนะคะโคสาวนะคะลงไปในแปลงหญ้านะคะก็ควรมีการจัดร่มเงานะคะให้โคเนี่ยได้มีที่พักนะคะแล้วก็มีภาชนะที่ใส่น้ำให้โคสามารถกินได้ตลอดเวลานะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะจะต้องมีการให้อาหารข้นด้วยนะคะอาหารข้นที่ให้แก่โคสาวเนี่ยควรมีระดับโปรตีนเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะและควรให้วันละ สองถึงสี่ กิโลกรัมต่อตัวต่อวันของโคสาวนะคะ สำหรับการจัดการสุขาภิบาลแล้วก็สุขภาพของโคสาวนะคะระยะนี้นะคะควรต้องเฝ้าระวังไม่ให้โคสาวมีอาการบาดเจ็บที่ขาและกีบนะคะแล้วก็โดยเฉพาะการป่วยที่เป็นโรคไข้สามวันนะคะเพราะว่าจะมีผลเกี่ยวกับ การผสมพันธุ์นะคะการเป็นสัตว์ของแม่โคนะคะและถ้าหากแม่โคตั้งท้องนะคะก็จะมีผลต่อการรับน้ำหนักอุ้มท้องของแม่โคด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะต้องมีการทำวัคซีนนะคะป้องกันโรคแล้วก็การถ่ายพยาธินะคะโดยเฉพาะวัคซีนโรคปากและเท้าเปื่อยซึ่งเป็นโรคระบาดนะคะซึ่งอยู่ในหลายพื้นที่ในประเทศไทยนะคะรวมถึงมีการถ่ายพยาธิทั้งภายในและก็ภายนอกให้แก่โคสาวนะคะทุกๆหกเดือนนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในระยะนี้นะคะ เราจะต้องมีการจดบันทึกข้อมูลของโคสาวนะคะ เช่นข้อมูลการเป็นสัดของโคสาวนะคะ อันนี้ค่อนข้างจำเป็นนะคะ เนื่องจากว่าแม่โคสาวเนี่ยนะคะ จะเป็นสัดในครั้งแรกเนี่ยต้องจดบันทึกว่าเป็นเป็นสัตว์เมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีการบันทึกข้อมูลของน้ำหนักตัวของโคสาวด้วยนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลประกอบกันที่สำคัญนะคะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าแม่ว่าโคสาวเนี่ยนะคะมีการเป็นสัดเมื่อไหร่แล้วนะคะ ก็จะต้องมีการจัดการผสมพันธุ์โคสาวนะคะ ในการที่ผู้เลี้ยงเนี่ยนะคะจะตัดสินใจผสมพันธุ์ให้แก่โคสาวเนี่ยนะคะ ควรพิจารณาที่อายุนะคะ แล้วก็น้ำหนักตัวของโคสาวร่วมกันนะคะ กรณีที่อายุถึงแล้วนะคะ ที่พร้อมจะผสมพันธุ์แต่ว่าน้ำหนักตัวเนี่ยยังน้อยอยู่นะคะ อันนี้ต้องนำไปเลี้ยงต่อนะคะ ให้โคสาวเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์ตามมาตรฐานของพันธุ์นะคะ เพื่อให้สามารถเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็มีระบบสืบพันธุ์ที่สมบูรณ์นะคะ แล้วสิ่งที่ต้องพิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกพ่อพันธุ์หรือว่าน้ำเชื้อจากพ่อพันธุ์โคนมเพื่อนำมาผสมนะคะ และเมื่อทำการผสมโคสาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องทำการตรวจท้องนะคะ ภายหลังจากการเป็นสัดนะคะ เพื่อดูว่าผสมติดหรือเปล่านะคะ ทีนี้ในกรณีของโคสาวนะคะที่เรามีการจัดการในระยะแรกนะคะ เมื่อผสมพันธุ์โคสาวไปแล้วนะคะ โคสาวเกิดการตั้งท้องแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการจัดการตั้งท้องในระยะแรกนะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะเน้นที่เรื่องของสภาพร่างกายของโคนะคะ ไม่ให้อ้วนหรือว่าผอมเกินไปนะคะ ซึ่งในระยะนี้นะคะ ควรมีค่า body condition score นะคะ ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ นะคะ แล้วก็ควรให้โคนะคะ ได้รับอาหารข้นที่มีเปอร์เซ็นต์โปรตีนประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีโภชนะที่ย่อยได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้อาหารข้นเนี่ยก็ต้องให้ปริมาณที่มากขึ้นนะคะ ปริมาณ สามถึงห้า กิโลกรัมนะคะ ต่อตัวต่อวันนะคะ โดยเฉพาะช่วง สอง เดือนสุดท้ายก่อนคลอดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ลูกในท้องก็จะต้องเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ต้องเตรียมตัวในการผลิตน้ำนมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สอง เดือนสุดท้ายเนี่ยต้องต้องเพิ่มปริมาณอาหารนะคะ อาจจะให้เป็นวันละ สี่ถึงหก กิโลกรัมต่อตัวต่อวันนะคะ ร่วมกับการให้อาหารหยาบนะคะ ยังไงก็ยังจำเป็นต้องให้อาหารหยาบแก่โคนะคะ ให้กินแบบเต็มที่นะคะ ร่วมกับการเสริมแร่ธาตุก้อนนะคะ หรือว่าเป็นแร่ธาตุผงก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการเลี้ยงโคนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในด้านการจัดการสุขาภิบาลแล้วก็สุขภาพโคนะคะ เอ่อ เมื่อ เมื่อโคนะคะ ใกล้จะคลอดแล้วนะ ควรมีการแยกโคคลอดออกจากฝูงนะคะ หรือช่วง สอง เดือนก่อนคลอดนะคะ จะต้องแยกออกจาก เอ่อ คอกขังรวมนะคะ ไปเลี้ยงใน ไปเลี้ยงในคอก เอ่อ แม่โคตั้งท้องนะคะ หรือเตรียมจะคลอดนะคะ หรือว่าอยู่ในคอกขังเดี่ยวนะคะ เอ่อ การที่เราต้องแยกแม่โคออกไปเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าป้องกันการอันตรายเกิดการแท้งลูกนะคะ แม่โคอาจจะชนกันในคอกนะคะ ถ้ายังอยู่ในคอกขังรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนำไปขังเดี่ยวแล้ว ขังเดี่ยวแล้วนะคะ ก็จะลดปัญหา เอ่อ เกิดอาการแท้งลูกของในแม่โคได้นะคะ เอ่อ และในระยะนี้นะคะ หากจำเป็นต้องทำวัคซีนนะคะ เอ่อ ก็ควรทำวัคซีนเมื่อแม่โคนะคะ ตั้งท้องตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ทำวัคซีนเนี่ยต้องเป็นช่วงที่แม่โคมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นโรคนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การปฏิบัติอื่นๆที่จำเป็นสำหรับการเลี้ยงโคสาวนะคะ ระยะอุ้มท้องระยะแรกนะคะ เมื่อในสู่ในอยู่ในช่วงก่อนก่อนคลอดเนี่ยนะคะ ในประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะ ควรจะต้องหัดแม่โคนะคะ โดยเฉพาะโคสาวเนี่ยให้เข้าซองรีดนมนะคะ เพื่อให้แม่โคเนี่ยมีความคุ้นเคยกับพื้นที่สถานที่นะคะ ในการนำแม่โคเนี่ยนะคะ เข้าไปในในซองรีดแล้วนะคะ ก็ต้องมีการจัดเตรียมเช่นเดียวกับการรีดนมจริงนะคะ ยกเว้นการรีดนมอย่างเดียวนะคะ ที่เราจะไม่ปฏิบัติต่อโคสาวนะคะ เมื่อนำแม่โคสาวเข้าไปแล้วนะคะ จะต้องทำการเช็ดบริเวณเต้านมนะคะ ลองเอ่อมีการจุ่มน้ำยา มีการรีดนมออกจากเต้านมของแม่โคนะคะ เพื่อให้แม่โคเนี่ยไม่ตกใจนะคะ เราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขามีความคุ้นชินนะคะ พอถึงเวลาที่รีดนมจริงแล้วจะได้แม่โคเนี่ยจะได้ไม่เกิดความเครียดแล้วก็ตกใจนะคะ ทีนี้ในระยะแม่โคนะคะ ที่ใกล้คลอดแล้วนะคะ เมื่อเราทำการแยกแม่โคนะคะ ออกมาแล้วเลี้ยงในคอกขังเดี่ยวแล้วนะคะ ผู้เลี้ยงเนี่ยก็จะต้องสังเกตอาการของแม่โคเป็นระยะระยะนะคะ ว่าใกล้คลอดหรือยังมีอาการของแม่โคที่มีลักษณะจะคลอดหรือเปล่านะคะ อาจจะดูที่มีลักษณะของถุงน้ำคร่ำนะคะ น้ำคร่ำอาจจะแตกนะคะ มีน้ำคร่ำไหลออกมานะคะ หรือแม่โคเนี่ยมีอาการกระวนกระวายนะคะ ลุกนั่งลุกยืนบ่อยๆนะคะ ซึ่งระยะในการคลอดของแม่โคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็นสามระยะนะคะ ระยะแรกก็คือการแบ่งขับน้ำคร่ำนะ เบ่งขับน้ำคร่ำนะคะ ระยะที่สองเนี่ยก็คือการเบ่งขับตัวลูกโคนะคะ แล้วก็ระยะที่สามเนี่ยเป็นการเบ่งขับรกหรือว่าเยื่อหุ้มลูกโคนะคะ ทีนี้จากภาพนี้นะคะก็จะแสดงถึงลักษณะของอาการแม่โคในระยะคลอดต่างๆทั้งสามระยะนะคะ หลังจากที่ถุงน้ำคร่ำแตกแล้วนะคะอาจจะมีลักษณะของขาของลูกโคนะคะโผล่ออกมานะคะบริเวณช่องคลอดของแม่โคนะคะแม่โคอาจจะมีอาการลุกนั่งลุกยืนนะคะเพื่อพยายามเบ่งลูกโคนะคะแล้วก็ พยายามเบ่งลูกโคออกมานะคะจนลูกโคคลอดออกมาแล้วนะคะทีนี้ในกรณีหลังจากคลอดลูกโคออกมาแล้วนะคะโดยปกติแล้วนะคะรกเนี่ยนะคะก็จะถูกขับออกมาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงนะคะหลังคลอดแต่ถ้าเกิดหากเกินกว่าสิบสองชั่วโมงแล้วนะคะอันนี้จะต้องทำการช่วยเหลือนะคะซึ่งผู้เลี้ยงเนี่ยต้องไปตามสัตวแพทย์นะคะมาช่วยนะคะในการนำรกออกจากตัวแม่โคนะคะอาจจะด้วยการล้วงนะคะหรือใช้ยาขับรกนะคะ ทีนี้ในการคลอดของแม่โคเนี่ยนะคะเอ่อก็จะมีกระบวนการที่เรียกว่าการคลอดยากเกิดขึ้นได้นะคะการคลอดยากเนี่ย มีสาเหตุหลักๆเนี่ยสองประการนะคะประการแรกก็คือตัวแม่โคเองนะคะซึ่งแม่โคเนี่ยอาจจะมีสุขภาพไม่แข็งแรงนะคะช่วงเชิงกรานเนี่ยแคบนะคะเพราะฉะนั้นการเบ่งลูกโคออกมาเนี่ยอาจจะลำบากนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยนะคะการที่เราใช้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์โคที่มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่นะคะผสมกับแม่โคเนี่ยที่มีตัวขนาดตัวค่อนข้างเล็กเนี่ยนะคะลูกโคที่เกิดมาเนี่ยพอมีตัวค่อนข้างใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยแม่โคก็จะเกิดอาการคลอดยากนะคะ และสาเหตุที่สองเนี่ยก็คือความผิดปกติของตัวลูกโคเองนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าคลอดของลูกโคนะคะ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าท่าคลอดของลูกโคเนี่ยนะคะมันจะมีทั้งท่าคลอดที่เป็นปกติกับผิดปกตินะคะกรณีท่าท่าคลอดปกตินะคะก็จะมีลักษณะสองท่านะคะที่เราพบกันประจำนะคะก็คือท่าแรกนะคะหรือว่าเรียกท่าท่าพุ่งเหลานะคะเอ่อจะมีลักษณะลูกโคเนี่ยนะคะ ส่วนของหัวเนี่ยนะคะจะอยู่ระหว่างขาหน้านะคะด้านซ้ายและด้านขวานะคะจะออกมาในลักษณะท่าพุ่งเหลานะคะหรือว่าภาพที่สองนะคะอันนี้ก็คือเอาขาหลังออกมาก่อนนะคะแต่ก็จะมีลักษณะปล่อยขาหลังออกมาแล้วก็จะดึงส่วนของลำตัวออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับท่าคลอดปกตินะคะแต่กรณีท่าคลอดผิดปกติเนี่ยนะคะก็จะมีหลายลักษณะนะคะซึ่งพบโดยได้ทั่วๆไปนะคะกรณีคลอดยากนะคะท่าแรกนะคะที่ภาพกอไก่ที่นักศึกษาเห็นนะคะจะเป็นลักษณะของลูกโคเนี่ยนะคะคอพับนะคะคอพับเข้าด้านในนะคะแล้วก็อยู่ในท่าหัวเอียงนะคะเอ่อทำให้การคลอดเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าไม่สามารถที่จะดึงขาหน้าของลูกโคออกมาได้นะคะเพราะเนื่องจากติดในส่วนของหัวแล้วก็คอนะคะภาพขอไข่เนี่ยนะคะจะแสดงถึงลูกโคนะคะที่อยู่ในท่าเอาส่วนก้นออกนะคะพอส่วนก้นออกเนี่ยจะทำให้ส่วนบริเวณนั้นน่ะจะมีลักษณะใหญ่นะคะก็ไม่สามารถออกมาทางช่องคลอดของแม่โคได้นะคะ ภาพต่อไปก็คือภาพคอควายนะคะภาพนี้นะคะลูกโคอยู่ในลักษณะของขาหน้าเนี่ยมันพับงอออกไปหนึ่งข้างนะคะการคลอดเนี่ยก็จะลำบากนะคะรวมถึงลักษณะของการคลอดลูกแฝดนะคะอันนี้ก็อยู่ในภาวะเกิดการคลอดยากในลูกโคด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ในการช่วยเหลือลูกโคนะคะที่มีค่าท่าคลอดที่ผิดปกตินะคะอาจจะมีการช่วยเหลือโดยการจัดท่าใหม่นะคะก็คือเอ่อให้สัตวแพทย์นะคะล้วงนะคะล้วงเข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วก็พยายามจัดท่าใหม่ให้แก่ลูกโคนะคะให้อยู่ในท่าพุ่งเหลาออกมาได้นะคะเช่นกรณีที่ขาหน้าพับนะคะก็อาจจะต้องไปจับแล้วก็จัดขาหน้านะคะให้ให้เป็นลักษณะตรงนะคะแล้วก็ดึงลูกโคออกมานะคะ หรืออาจจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะเช่นใช้โซ่ผูกบริเวณที่ขาของลูกโคแล้วก็ดึงออกมานะคะหรือว่าใช้โซ่ผูกทั้งสองข้างนะคะขาทั้งสองข้างแล้วก็ดึงออกมานะคะแต่ตอนดึงเนี่ยนะคะต้องกะจังหวะนะคะต้องดึงในลักษณะถึงจังหวะเบ่งของแม่โคนะคะถ้าแม่โคไม่ได้อยู่ในลักษณะอาการเบ่งนะคะการดึงออกมาเนี่ยมันจะฝืนนะคะอาจจะทำให้เลือดออกได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอ่อดูแลแล้วก็ระมัดระวังในการช่วยเหลือลูกโคนะคะ ทีนี้ในกรณีที่ลูกโคคลอดออกมาแล้วนะคะแล้วก็มีการจัดการลูกโคนมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แม่โคเนี่ยพร้อมที่จะไปให้ผลผลิตน้ำนมแล้วนะคะในการในกรณีของโครีดนมเนี่ยนะคะก็จะแบ่งการจัดการออกเป็นสี่ระยะนะคะใหญ่ๆนะคะระยะแรกก็เป็นระยะแรกระยะแรกของการให้น้ำนมนะคะหรืออยู่ในช่วงศูนย์ถึงร้อยวันหลังคลอดนะคะระยะที่สองนะก็เรียกว่าระยะกลางของการให้นมนะคะอยู่ในช่วงหนึ่งร้อยวันถึงสองร้อยวันหลังคลอดนะคะระยะที่สามนะก็เป็นระยะปลายของการให้นมนะคะอยู่ในช่วงสองร้อยหนึ่งวันนะคะถึงสามร้อยห้าวันหลังคลอดนะคะแล้วก็ระยะสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นการจัดการโคนะคะระยะพักรีดนมหรือว่าหกสิบวันก่อนคลอดนะคะ ทีนี้เรามาดูทีละระยะนะคะระยะแรกของการให้นมหรือว่าศูนย์ถึงร้อยวันหลังคลอดนะคะในระยะนี้นะคะสิ่งสำคัญในการจัดการตัวแม่โคนะคะก็คือการจัดการด้านอาหารแล้วก็ให้อาหารนะคะอาหารข้นเนี่ยต้องมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนค่อนข้างสูงนะคะเนื่องจากว่าระยะแรกของการให้นมเนี่ยนะคะแม่โคเนี่ยจะให้ปริมาณผลผลิตน้ำนมเนี่ยสูงมากที่สุดในทุกระยะนะคะแล้วก็ปริมาณองค์ประกอบของน้ำนมเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยนะคะแล้วแม่โคเนี่ยก็จะต้องใช้พลังงานแล้วก็สารอาหารเนี่ยในการผลิตน้ำนมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารข้นและอาหารหยาบที่ให้แม่โคเนี่ยต้องมีคุณภาพดีนะคะ อาหารข้นเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนประมาณ สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีโภชนะที่ย่อยได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ สัดส่วนของอาหารข้นและอาหารอาหารหยาบนะคะ ก็จะประมาณอาหารข้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาหารหยาบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และในช่วงนี้นะคะ แม่โคเนี่ยควรจะมีคะแนนร่างกายหรือว่า body condition score เนี่ยประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม นะคะ ในระยะนี้นะคะ จริงๆแล้วแม่โคเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอยากกินอาหารนะคะ เนื่องจากว่าเพิ่งคลอดลูกมานะคะ อาจจะเกิดความเครียดภาวะต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการกระตุ้นให้แม่โคกินอาหารนะคะ โดยวิธีการกระตุ้นก็คืออาจจะให้อาหารได้บ่อยครั้งขึ้นนะคะ อาหารที่ให้เนี่ยต้องมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะคะ แล้วก็พลังงานเนี่ยพี่เพียงเพียงพอนะคะ ค่าการย่อยได้เนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าเมื่อแม่โคกินไปแล้วเนี่ยร่างกายก็สามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้มากนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มอาหารข้นนะคะ หลังจากคลอดนะคะ ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่าเพิ่มทีเดียวนะคะ เพื่อให้โคเนี่ยได้ปรับตัวนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มพลังงานในสูตรอาหารนะคะ โดยการเติมไขมันลงไปนะคะ แล้วก็ควรจะมีอาหารนะคะ อยู่ที่รางนะคะ หรือว่าภาชนะให้อาหารเนี่ยให้แม่โคได้กินตลอดเวลานะคะ อาหารนั้นก็ต้องมีลักษณะใหม่แล้วก็สดนะคะ เพื่อจะได้กระตุ้นให้แม่โคอยากอาหารนะคะ ถ้าปล่อยอาหารทิ้งไว้ในรางนานนะคะ กลิ่นของอาหารก็จะหายไปนะคะ แม่โคก็จะไม่มีความอยากกินอาหารนะคะ แล้วก็พยายามให้แม่โคเนี่ยเครียดน้อยที่สุดนะคะ ให้อยู่ในคอกที่โล่งโปร่งสบายนะคะ แล้วก็ไม่ชื้นแฉะนะคะ อันนี้ก็จะช่วยกระตุ้นให้แม่โคกินอาหารได้เพิ่มขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังต้องมีการจัดการเกี่ยวกับสุขาภิบาลแล้วก็สุขภาพของแม่โคนะคะระยะนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าแม่โคที่ให้นมระยะแรกเนี่ยนะคะเขาต้องให้นมในปริมาณที่มากนะคะโอกาสเกิดโรคไข้นมเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่ามีการใช้สารอาหารของร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเฝ้าระวังไม่ให้แม่โคเนี่ยเกิดอาการโรคไข้นมโรคปอดบวมหรือว่าเต้านมอักเสบนะคะแล้วก็อาการเป็นไข้ตัวร้อนนะคะโดยเฉพาะเต้านมอักเสบเนี่ยนะคะมีผลกระทบต่อการให้ผลผลิตน้ำนมมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าแม่โคเป็นโรคเต้านมอักเสบแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถรีดนมในเต้านั้นๆได้นะคะก็จะทำให้ผลผลิตน้ำนมเนี่ยลดลงนะคะแล้วก็เราก็ต้องยังคงต้องรีดนมนะคะทุกวันนะคะเพื่อลดอาการเต้านมอักเสบแต่ไม่สามารถจำหน่ายผลผลิตได้นะคะ ทีนี้นอกจากนี้แล้วนะคะระยะนี้นะคะระยะแรกนี้สิ่งสำคัญที่ต้องทำอีกอย่างนึงก็คือบันทึกประวัติการคลอดลูกนะคะเนื่องจากว่าเมื่อแม่โคให้ลูกแล้วนะคะต้องบันทึกว่าการคลอดเนี่ยมีความผิดปกติหรือเปล่านะคะลูกโคที่คลอดมามีความสมบูรณ์แข็งแรงหรือเปล่านะคะน้ำหนักของลูกโคได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็บันทึกอาการเจ็บป่วยแล้วก็ประวัติการรักษาของแม่โคไว้เพื่อใช้ในการทำประวัติของฟาร์มนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะแม่โคหลังคลอดแล้วนะคะที่อยู่ในช่วงศูนย์ถึงร้อยวันนี้นะคะจำเป็นอย่างมากเลยที่ต้องสังเกตอาการเป็นสัดของแม่โคนะคะในครั้งแรกหลังคลอดนะคะซึ่งแม่โคเนี่ยจะแสดงอาการประมาณ ห้าถึงเจ็ด สัปดาห์หลังคลอดนะคะแต่ว่าในช่วงนั้นแหละเราก็ยังไม่ทำการผสมเทียมนะคะอาจจะต้องทำการผสมเนี่ยเมื่อแม่โคเนี่ย ผสมพันธุ์เมื่อประมาณสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันหลังคลอดนะคะ แต่ควรจะต้องผสมแม่โคให้ติดนะคะ ภายใน หนึ่งร้อย วันหลังคลอดนะคะ การผสมแม่โคเนี่ยผสมพันธุ์แม่โคเนี่ยสำคัญมากนะคะ เพราะว่าการที่แม่โคจะให้ผลผลิตน้ำนมเนี่ยแม่โคต้องเกิดการตั้งท้องนะคะ ถ้าเราทิ้งช่วงว่างในร้อยวันแล้วแม่โคผสมไม่ติดนะคะทำให้รอบการให้นมเนี่ยลดลงนะคะ แล้วก็แม่โคอาจจะไม่ให้นมในช่วงผลผลิตที่เราวางแผนไว้นะคะ ทีนี้ในระยะต่อมาหรือระยะที่สองนะคะ เป็นการจัดการโครีดนมในระยะกลางของการให้นมนะคะ ซึ่งเป็นช่วง หนึ่งร้อยหนึ่ง วันถึง สองร้อย วันหลังคลอดนะคะ ระยะนี้นะคะ คะแนนร่างกายของแม่โคเนี่ยควรอยู่ที่ประมาณ สามถึงสามจุดห้า นะคะ แล้วก็ปริมาณสัดส่วนของอาหารข้นอาหารหยาบเนี่ยจะค่อนข้างคงที่ก็อยู่ที่อาหารข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาหารหยาบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในในกรณีของระยะนี้นะคะจำเป็นต้องมีการตรวจการตั้งท้องด้วยนะคะ เนื่องจากว่าในระยะที่หนึ่งเนี่ยเราทำการตรวจเราทำการผสมพันธุ์แล้วเรียบร้อยนะคะ ให้แม่โค เพราะฉะนั้นระยะเนี่ยต้องตรวจว่าแม่โคเนี่ยตั้งท้องหรือเปล่า ถ้าไม่ตั้งท้องจำเป็นต้องผสมใหม่นะคะ แล้วก็ยังคงต้องจดบันทึกข้อมูลปริมาณผลผลิตน้ำนมนะคะ ที่รีดจากแม่โคตัวนั้นๆนะคะ ทุกวันนะคะ ในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ของแต่ละวันที่ทำการรีดนมนะคะ สำหรับการจัดการด้านอาหารแม่โคนะคะ ในระยะถัดมานะคะ ก็คือระยะปลายของการให้นมนะคะ ก็คือเป็นช่วงการให้นม สองร้อยหนึ่ง วันถึง สามร้อยห้า วันหลังคลอดนะคะ ระยะนี้นะคะ แม่แม่โคเนี่ยจะเริ่มมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มีสุขภาพและความสมบูรณ์ของร่างกายเนี่ยค่อนข้างมากขึ้นแล้วนะคะ ปริมาณผลผลิตน้ำนมที่รีดได้จากแม่โคในช่วงนี้ก็จะลดลงนะคะ แม่โคเนี่ยจะได้รับอาหารเนี่ยเราควรมีการจัดการอาหารในสัดส่วนอาหารข้นกับอาหารหยาบเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็แม่โคระยะนี้นะคะ ควรมีคะแนนร่างกายประมาณ สามจุดห้า นะคะ เนื่องจากว่าแม่โคระยะเนี้ยก็คือเตรียมจะคลอดลูกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอ้วนเกินไปหรือว่าผอมเกินไปเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการคลอดแล้วก็ความสมบูรณ์ของลูกโคนะคะ ในระยะนี้นะคะก็อาจจะมีการทำวัคซีนแล้วก็การถ่ายพยาธินะคะ การถ่ายพยาธิเนี่ยจำเป็นนะคะจำเป็นต้องทำอาจจะทุกหกเดือนนะคะ ถ่ายพยาธิทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ แล้วก็ควรสังเกตอาการท้องของแม่โคนะคะ ถ้าเกิดอาการแท้งในระหว่างนี้นะคะ จะต้องช่วยทำการช่วยเหลือแม่โคนะคะ ทีนี้ผ่านไปแล้ว สาม ระยะนะคะ ระยะต่อมาคือการจัดการเลี้ยงแม่โคนะคะ ระยะพักรีดนมหรือว่า หกสิบ วันก่อนคลอดนะคะ ในระยะนี้นะคะ ควรทำการพักรีดนมนะคะ หรือบางทีเราก็เรียกระยะนี้ว่าโคพักรีดนมนะคะ ซึ่งแม่โคเนี่ยจะไม่ให้ผลผลิตน้ำนมแล้วนะคะ หรือว่าเรียกว่าระยะโคแห้งนมหรือว่าโคไดนะคะ ระยะนี้เป็นระยะที่เตรียมความพร้อมสำหรับให้แม่โคเนี่ยเตรียมในการคลอดลูกนะคะ แล้วก็ให้ร่างกายเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็มีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ เตรียมสำหรับการคลอดลูกแล้วก็ให้นมในรอบใหม่นะคะ ทีนี้การพักโครีดนมนะคะ เราก็จะมีวิธีการในการพักนะคะ โดยเฉพาะก่อนถึงระยะเวลาพักรีดนมประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ จะต้องค่อยๆลดปริมาณอาหารข้นลงนะคะ วันละประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ จนกว่าแม่โคเนี่ยจะกินอาหารได้อย่างดีอย่างเดียวนะคะ เนื่องจากว่าระยะเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้แม่โคมีลักษณะอ้วนมากนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีผลกระทบต่อการคลอดนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่ลดอาหารข้นให้แก่แม่โคเนี่ยนะคะ ควรรีดนมแม่โคตามปกติยังคงรีดอยู่นะคะ แต่ก็ควรจะหยุดรีดถ้าแม่โคเนี่ยให้น้ำนมน้อยกว่าห้ากิน้อยกว่าสิบกิโลกรัมหรืออยู่ในช่วง ห้าถึงสิบ กิโลกรัมนะคะ ซึ่งเราอาจจะรีดนมแบบวันเว้นวันก็ได้นะคะ หรือรีดเฉพาะช่วงเช้านะคะ จนแม่โคเนี่ยให้ผลผลิตน้ำนมเนี่ยน้อยกว่า ห้า กิโลกรัมนะคะ ก็หยุดรีดนะคะ แต่ถ้าเกิด แม่โคยังให้นมมากกว่านี้ก็ยังคงรีดนมต่อไปนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดการอั้นที่น้ำนมนะคะ สำหรับการจัดการให้อาหารนะคะในระยะนี้นะคะ ต้องมีการให้โภชนะ อาหารนะคะสำหรับแม่โคเนี่ยนะคะ อย่างพอเพียงต่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ แล้วก็การเจริญเติบโตของลูกโคในท้องด้วยนะคะ รวมถึงการสะสมไขมันในร่างกายนะคะ แม่โคในระยะพักรีดนมนี้นะคะ ควรมีระดับคะแนนร่างกายประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ นะคะ อาหารข้นที่ให้เนี่ยก็ควรมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะคะ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสัดส่วนอาหารข้นและอาหารหยาบที่ให้นะคะ ควรอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ โคในระยะนี้นะคะจำเป็นต้องจะต้องมีการดูแลเรื่องวัคซีนแล้วก็การถ่ายพยาธินะคะ วัคซีนที่ทำนะคะอาจจะเป็นวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยนะคะ โดยทำทุกๆหนึ่งปีนะคะ แต่สำหรับการถ่ายพยาธิทั้งภายนอกภายในเนี่ยนะคะ ควรทำตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ทีนี้มาถึงในส่วนของการรีดนมนะคะ การรีดนมเนี่ยนะคะเป็น กระบวนการที่จะทำให้ได้ผลผลิตน้ำนมจากตัวแม่โคออกมานะคะ แล้วปริมาณน้ำนมเนี่ยก็มีผลต่อรายรับของเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมด้วยนะคะ ทีนี้ในการรีดนมนะคะ มีหลักการที่สำคัญนะคะ หลายประการที่ผู้เลี้ยงโคนมแล้วก็ผู้รีดนมจะต้องทำปฏิบัติตามนะคะ ส่วนแรกคือการปฏิบัติต่อแม่โครีดนมนะคะ ในการรีดนมเนี่ยเราควรที่จะต้องรีดนมแม่โคอย่างนุ่มนวลนะคะไม่ทำให้แม่โคเกิดความเครียดนะคะ ตั้งแต่การเริ่มต้นแม่โคออกจากคอกเลี้ยงนะคะ ไปยังคอกรีดนะคะ ต้องไม่ให้แม่โคตื่นตกใจนะคะ เพราะการที่แม่โคตื่นตกใจเนี่ยจะส่งผลให้ปริมาณน้ำนมเนี่ยนะคะ ลดลงได้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ จะต้องมีการกำหนดเวลารีดนมนะคะ ซึ่งการกำหนดเวลารีดนมเนี่ยนะคะ จะต้องรีดนมในช่วงเวลาเดียวกันทุกๆวันนะคะ เพื่อลดความเครียดของแม่โคนะคะ แล้วก็จะต้องมีการทำความสะอาดเต้านมของแม่โคนะคะ ในช่วงก่อนรีดนะคะ เมื่อเรานำแม่โคเข้าไปในซองรีดแล้วนะคะ ต้องทำความสะอาดนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำความสะอาดเฉพาะเต้านมอย่างเดียวนะคะ จะทำความสะอาดที่ลำตัวแม่โคและช่วงท้องด้วยนะคะ เพราะบางทีเนี่ยปล่อยแม่โคเข้าไปในแปลงหญ้าเนี่ยนะคะ แม่โคเดินอยู่ในแปลงหญ้าอาจจะมีโคลนหรือว่าดินนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะอาจจะทำทำให้มีผลไปปนเปื้อนอยู่ในน้ำนมขณะรีดได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรทำความสะอาดทั้งตัวของแม่โคนะคะแล้วก็ระยะเวลาในการรีดนมนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะ การรีดนมเนี่ยนะคะควรจะทำอยู่ในช่วงเวลา ห้าถึงสิบ นาทีไม่เกินนี้นะคะการรีดนมที่นานเกินไปเนี่ยนะคะจะทำให้หัวหัวเต้านมของแม่โคเนี่ยนะคะอาจจะเกิดอาการอักเสบได้นะคะเพราะว่าระบบดูดของเครื่องเนี่ยอาจจะทำให้แม่โคได้รับบาดเจ็บนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรสังเกตตอนรีดนมนะคะถ้านมหมดเต้าแล้วก็ควรจะนำเครื่องรีดนมออกนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ควรจะต้องทำความสะอาดอุปกรณ์รีดนมแล้วก็เครื่องใช้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการรีดนมนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะหรือว่าสิ่งที่เราต้องทำเป็นประจำก็คือทุกครั้งหลังรีดนมนะคะเราควรจะต้องทำความสะอาดนะคะแล้วก็ก่อนรีดนมนะคะอาจจะต้องทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหรือน้ำยาคลอรีนนะคะเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ สำหรับการรีดนมนะคะนอกจากเราจะต้องพิจารณาถึงส่วนประกอบต่างๆที่กล่าวมาในข้างต้นแล้วนะคะยังจำเป็นที่จะต้องพิจารณาถึงสุขลักษณะของผู้รีดนมด้วยนะคะจากการที่เราจัดเตรียมทั้งตัวแม่โคสะอาดแล้วนะคะวิธีการรีดนมที่ดีแล้วนะคะอุปกรณ์สะอาดแล้วตัวผู้รีดเองก็เช่นเดียวกันนะคะผู้รีดนมเนี่ยต้องรักษาความสะอาดของร่างกายนะคะ ไม่เป็นโรคติดต่อนะคะต้องตัดเล็บนะคะ ไม่มีอาการท้องเสียท้องร่วงนะคะไม่ใช้น้ำหอมหรือว่าโลชั่นนะคะก่อนที่จะไปรีดนมนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนในน้ำนมได้นะคะ สำหรับวิธีการรีดนมนะคะวิธีการรีดนมหลักๆนะคะที่เราพบนะคะก็จะเป็นการรีดนมด้วยมือแล้วการรีดนมด้วยเครื่องนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการรีดนมด้วยมือเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วนะคะเพราะว่า ปริมาณโคที่เลี้ยงในฟาร์มเนี่ยค่อนข้างเยอะการรีดนมด้วยมือเนี่ยอาจจะทำให้ไม่ไม่ทันต่อการให้ผลผลิตน้ำนมนะคะแล้วการรีดนมด้วยมือเนี่ยอาจจะทำให้เต้านมของแม่โคเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็อาจจะรีดนมไม่หมดเต้านะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีการนำเครื่องรีดนมนะคะมาใช้ในฟาร์มโคนมนะคะเหมาะสำหรับฟาร์มโคนมที่เลี้ยงโคนมหลายๆตัวนะคะซึ่งเครื่องรีดนมเนี่ยก็จะมีหลายระบบนะคะอาจจะเป็นระบบรีดลงถังเดี่ยวนะอย่างในภาพนี้นะคะก็เรียกว่าระบบ bucket type นะคะหรืออาจจะเป็นระบบรีดนมแบบท่อลำเลียงนะคะหรือพวก pipeline นะคะอันนี้ก็จะเป็นท่อรวมน้ำนมนะคะรีดนมเสร็จแล้วนะคะน้ำนมก็จะไหลไปที่ท่อรวมแล้วก็ไปที่ถังรวมนะคะโดยที่ผู้เลี้ยงนะคะไม่ต้องยกถังเดี่ยวไปเทรวมกันนะคะ ส่วนภาพนี้นะคะก็จะให้นักศึกษาเห็นถึงลักษณะของเอ่อระบบรีดนมต่างๆนะคะภาพแรกนะคะด้านซ้ายมือที่เห็นเป็นภาพวงกลมนี้นะคะอันนี้เป็นระบบรีดนมแบบโรตารี่นะคะอันนี้จะเป็นลักษณะวงกลมนะคะเมื่อแม่โคเดินเข้าซองแล้วนะคะ ช่องว่างเนี่ยก็จะหมุนไปเรื่อยๆจนแม่โคเข้าครบทุกช่องนะคะเมื่อรีดนมแล้วนะคะนมเนี่ยจากท่อที่ได้จากท่อรีดนมของแม่โคแต่ละช่องเนี่ยก็จะไหลรวมกันนะคะไปท่อเดียวกันแล้วไปที่แท้งเก็บความเย็นนะคะส่วนอีกระบบหนึ่งนะคะเรียกระบบ pipeline นะคะด้านขวามือนี้นะคะระบบ pipeline เนี่ยก็จะเป็นแนวท่อก็จะไม่ได้ลักษณะเป็นวงกลมแบบโรตารี่นะคะจะจะเป็นแนวยาวนะคะลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แม่โคเนี่ยก็จะยืนเข้าไปในซองรีดนะคะแล้วก็เครื่องรีดนมเนี่ยก็จะทำงานนะคะโดยมีคนเนี่ยสามารถช่วยสวมกระบอกเต้านมนะคะให้ให้แก่แม่โคนะคะแล้วก็ทำการรีดนมนะคะ นมที่รีดได้นะคะจะผ่านท่อรวมแล้วก็ไปยังถังรวมน้ำนมนะคะซึ่งเป็นถังเก็บความเย็นนะคะ ทีนี้ในส่วนของขั้นตอนการรีดนมนะคะการรีดนมด้วยเครื่องรีดนมเนี่ยนะคะเราจะต้องมีการจัดเตรียมทั้งก่อนระหว่างแล้วก็หลังรีดนมนะคะการเตรียมเครื่องรีดนมและอุปกรณ์ถังรีดนมเนี่ยจะต้องเตรียมตั้งแต่ก่อนรีดนมเลยนะคะเตรียมให้พร้อมรักษาความสะอาดนะทำอย่างการฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะด้วยน้ำยาคลอรีนนะคะแบบเจือจางนะคะแล้วก็ทำความสะอาดที่ตัวโครวมถึงพื้นคอกบริเวณรีดนมให้สะอาดนะคะแล้วก็ทำการปล่อยแม่โคเข้าซองรีดนะคะแล้วก็ก่อนรีดนมเนี่ยควรตรวจสอบความผิดปกติของน้ำนมด้วยนะคะโดยที่เราจะต้องเอ่อในภาพนี้นะคะจะเห็นลักษณะของการเช็ดเต้านมนะคะเมื่อล้างที่ลำตัวแม่โคแล้วล้างเต้านมแล้วนะคะก็ต้องใช้น้ำยาคลอรีนนะคะชุบน้ำนะคะใช้ผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดที่เต้านมให้สะอาดนะคะแล้วก็ต้องรีดนะคะทำการเปิดหัวนมก่อนนะคะเอ่อแล้วก็รีดในเอาน้ำนมแรกนี่ออกมาก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะมีเนื่องจากว่าเวลาเราเลี้ยงโคเราปล่อยโคไปในทุ่งหญ้าหรือในคอกเนี่ยนะคะอาจจะมีพวกเชื้อโรคต่างๆนะคะอยู่ที่บริเวณหัวน้ำนมได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบีบรีดเอาออกมาก่อนด้วยมือนะคะก็จะทำให้เอาเชื้อโรคต่างๆออกมาในในในส่วนแรกก่อนนะคะแล้วก็ดูลักษณะการตกตะกอนของน้ำนมนะคะว่ามีการตกตะกอนหรือเปล่ามีความผิดปกติหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีความผิดปกตินะคะเราก็ดำเนินการขั้นต่อไปนะคะซึ่งในช่วงของการจัดการรีดนมนะคะก็จะทำการสวมหัวรีดนมนะคะทั้งสี่หัวนะคะเข้าที่เต้าของแม่โคนะคะแล้วก็ทำการเปิดเครื่องรีดนมนะคะรีดนมนะคะจนกว่าเครื่องจะหยุดเองอัตโนมัตินะคะหรือว่าไม่มีน้ำนมไหลออกมาแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการหยุดรีดนมนะคะโดยทำการปลดหัวรีดนมออกจากเต้านมของแม่โคนะคะ ในช่วงการรีดนมนี้นะคะอย่างที่อาจารย์กล่าวในตอนแรกนะคะก็จะต้องทำการรีดนมนะคะให้แล้วเสร็จนะคะเร็วที่สุดในช่วง ห้าถึงสิบ นาทีนะคะแล้วก็ต้องรีดนมให้หมดทุกเต้านะคะไม่ควรมีการหยุดพักนะคะในระหว่างการรีดนมนะคะรีดก็ต้องรีดตั้งแต่ต้นจนจบให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ภาพที่เห็นนี้นะคะจะเป็นลักษณะของการที่เราใส่หัวนมหัวรีดนมนะคะเข้าที่หัวนมของแม่โคนะคะแล้วก็ทำการรีดนะคะแล้วก็วิธีการปลด เครื่องรีดนมออกจากหัวนมของแม่โคนะคะเราก็จะไม่ทำการดึงนะคะก็จะต้องกดวาล์วที่เครื่องนะคะแล้วก็มันก็จะเกิดการสูญญากาศเนี่ยนะคะมีอากาศเข้าไปแล้ว หัวเครื่องรีดนมนะคะก็จะหลุดออกมานะคะ ทีนี้การจัดการหลังรีดนมนะคะเมื่อเราถอนหัวรีดนมออกแล้วนะคะจะต้องมีการจุ่มหัวเต้านมนะคะหัวนมนะคะลงไปในน้ำยาฆ่าเชื้อหรือน้ำยาจุ่มเต้านะคะแล้วก็จุ่มกระบอกรีดนะคะในน้ำยาฆ่าเชื้อในน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งเพื่อสำหรับการรีดโคนมในล็อตต่อไปนะคะเสร็จแล้วเนี่ยจึงปล่อยแม่โคออกจากซองรีดนมนะคะแล้วก็เตรียมตัวรีดแม่นมชุดต่อไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยผู้รีดนมจะต้องทำการชั่งน้ำหนักน้ำนมดิบนะคะที่ได้จากแม่โคตัวนั้นนะคะแล้วก็จดบันทึกไว้นะคะว่าแม่โคแต่ละตัวเนี่ยให้ผลผลิตน้ำนมดิบเท่าไหร่นะคะแล้วก็นำน้ำนมดิบเนี่ยไปส่งยังศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบต่อไปนะคะ อันนี้เป็นภาพลักษณะการใช้น้ำยาจุ่มเต้าที่เต้านมของแม่โคนะคะ ค่ะในส่วนนี้นะคะนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการแม่โคนะคะในระยะโคสาวนะคะแม่โคในระยะให้นมผลผลิตนมในระยะต่างๆแล้วนะคะก็หวังว่าในส่วนนี้จะเป็นประโยชน์แก่นักศึกษานะคะแล้วก็ขอให้นักศึกษาเนี่ยไปศึกษาเอกสารการสอนประกอบนะคะเพื่อจะได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับในส่วนต่างๆมากขึ้นนะคะ